โอ้โห นี่เรามาก่อนคนแรกตลอดเลยเหรอเนี่ย ยังไม่เห็นมีใครมาสักคนเลย
ก็มีฉันอีกคนไง
นี่แกเล่นอะไรบ้าๆนี่นางแอน นี่เงียบๆอยู่ ไม่รู้จะเจออะไรอีกหรือเปล่า
เจออะไรเหรอแก
เจอผีแบบแกไงล่ะ
ผีหลอก
แน่ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ ก่อนกลมเลย
นี่พวกเธอเป็นพวกรักผิดเพศปะเนี่ย ที่เขาเรียกว่า เลสเบี้ยนอ่ะ
เออ
จะบ้าเหรอ ที่พวกฉันกอดกันน่ะเพราะพวกฉันกลัวผีต่างหากล่ะ
นี่พวกเธอโดนผีหลอกกันอีกแล้วเหรอ
มันก็ไม่เชิงอ่ะ พวกเรากลัวกันไปก่อนมากกว่า เราอ่ะมาแค่สองคน และห้องเนี้ยมันก็น่ากลัวยังไงไม่รู้ พอฉันได้ยินเสียงของตกในห้องอ่ะ ก็เลยคิดว่าผี
เขาเรียกว่าจิตหลอน คิดกันไปเอง
ใช่ ฉันว่าทางโรงเรียนของเราอ่ะเขาก็ทำพิธีเซ่นไหว้เจ้าที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คงไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วล่ะ พวกเธอกลัวกันไปเองหรือเปล่า คงไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วมั้ง นอกเสียจาก
นอกจากอะไร
จะมีใครไปลบหลู่ท่านอีก
สวัสดีทุกคน
พวกเขามาไวกว่าเราอีกเนาะ
มันไม่สำคัญหรอกว่าใครมาเร็วหรือมาช้า มันสำคัญที่ว่าใครจะแสดงเก่งกว่ากันต่างหากล่ะ
มุก เธอพูดเหมือนจะกระแทกใครงั้นน่ะ
ก็เปล่านี่
เฮ้ย สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรกัน นี่ครูยังไม่มาอีกเหรอ
เราก็ยังไม่เห็นนะ ต้องมาเห็นแล้วล่ะ
เบสนายพูดเป็นผมว่า
นี่โก้ นายก็ไม่น่าถามเบสนะ ตอบแบบเนี้ยดูเองก็ได้นะ
ใจเย็นดิมึก เราล้อเล่น
ครูเขาอาจจะมีธุระก็ได้
เออใจเย็นๆ นี่ก็เหลือเวลาตั้งสิบนาทีนะกว่าจะเข้าห้องเรียน
แบงค์วันนี้เธอดูตั้งใจอยากจะเรียนมากเลยนะ
เออ
ใช่ แล้ววันนี้แหละ ฉันจะโชว์พลังในการแสดงที่ถูกต้องให้พวกเธอดู
ก็ดีสิ ฉันอยากดูจัง
เอานักเรียนครับมารวมกันตรงนี้ก่อนครับ วันนี้ครูมีเรื่องจะบอกนะครับผมครูดาวติดธุระมาไม่ได้ โอ้ยพอแล้วครับ โอ้ย นี่ครูดาวเนี่ยได้จัดครูมาสอนแทนให้แล้ว เก่งรับรองว่าเหมือนครูดาวครับผม
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะครับคุณชัด
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็เข้าไปรอในห้องเรียนได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวครูแทนจะมาแล้ว นะเข้าไปรอได้เลยครับ
ไหนแกเอาอะไรมาให้ครูเขาดู
โอ้ เยอะว่ะ
เออเยอะดีน่าจะรวมกันได้แล้วสี่ถึงสี่พันห้าร้อยบาทนะ
แล้วของแกล่ะ
ของฉันน่ะเหรอ เยอะของแกอยู่แล้วไม่ต้องออกมาดูหรอก
งั้นก็ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันเสียดายของเล่นน่ะกว่าฉันจะซื้อมาได้อะอ้อนแม่เป็นปีเลยนะ
เอานะแกเดี๋ยวดังซื้อใหม่ก็ได้ ถึงตอนนั้นคงจะมีเงินเยอะแยะแล้ว
อืมใช่แกพูดถูกงั้นก็ไป
เกดฟังผมก่อน
ปล่อย ปล่อย ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
พี่รักเขามากใช่ไหม
ครับ
พี่ต้องอดทนต่อไป
ครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั้นพี่ต้องตื้อต่อไป
เชื่อผม
ครับ
เฮ้ยเมื่อวานอ่ะฉันไปดูซีรีส์อเมริกามามันสุดยอดมากอะแก ทุกคนอะแสดงได้ดีมากเลยนะฉันอะอยากแสด ที่ดีอย่างนั้นมั่งจัง โดยเฉพาะนางเอกนะ ได้สุดยอดไปเลย
โอ้โหแรดเลยเหรอ
และสุดยอดเลย
สุดยอด
เมื่อวานอ่ะฉันก็เปิดหนังฝรั่งดูนะแต่มันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเซ็งเป็ด
เธอคงฟังไม่รู้เรื่องนะโบคงต้องเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มอ่ะ ส่วนผมมาชอบดูหนังซาวแถบมากกว่าดูแล้วไม่ได้อารมณ์กว่าอีกอย่างผมมันเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วด้วย ดูมันก็ได้สนุก
สุดยอดเลย
อ่ะ แต่ดีนะที่แม่ฉันอะพาไปอังกฤษบ่อยๆฉันก็เลยพูดภาษาอังกฤษได้ชิว
เป็นหมู
ส่วนฉันอะแม่ฉันอะพาฉันไปเมืองจีน มันพูดอะไรไม่รู้ ฉันอะพูดภาษาจีนได้นะแต่อังกฤษอะฉันฟังไม่รู้เรื่อง เห่าอะไรไม่รู้เห่ากันทั้งวันหนีเห่าเห่าอะไรทั้งวันก็ไม่รู้เห่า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 อยู่นั่นแหละฉันเลยเบื่อเบื่อ
ทั้งวัน
ฉันว่าเขากำลังทำตัวให้เป็นจุดเด่นมากเกินไปต่างหากล่ะดูแล้วอะไม่ซินเซียเลย
ทำไมไม่ไป นั่งรวมกับเรียน
คือพวกเราโมไม่เก่งนะคะ
แล้วใครโมเก่งวะ
สงสัยสมรักนะคะ ไม่ได้โม้อะก็โมไม่เก่งก็ได้สิ
ไม่เป็นไรหรอกเบสเออว่าแต่ว่าทำไมคุณคุยไม่มาอีกล่ะ
นั่นน่ะสิ
โดดยาวแง่แง่
โอ้โหโทษโทษครับ
โทษครับ
เออคุณครูพรพันธ์ป่ะครับที่คุณครูดาวให้มาสอนแทนครับ
อ๋ออ๋อใช่ครับโอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเออผมผู้ชมไทยครับ เออหิวข้าวมากเลยขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ คุณครูดาวเคยบอกว่า เป็นคุณครูผู้หญิงนะครับ
อ๋อ ครูพรพันธ์แล้วผมติดการสอนครับ ผมเลยมาแทนครับผม
ครับครับ
เออ การสอนที่ดี
ครับผม
ที่ได้พลังงานเนี่ยและสสารมากมายเนี่ยซึ่งอยู่ในข้าวเลยครับ
อืมครับ ได้งั้นเดี๋ยวทานข้าวก่อนแล้วค่อยไปสอนก็ได้นะครับผม
ดีมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ ครับงั้นไปรอที่ห้องรับแขก
ครับผม
ได้นะครับ
ครับ
โอ้โหนี่คุณครูดูเหมือนไม่ได้ทานข้าวมาหลายวันเลยนะ
เป็นอาทิตย์แล้วครับ
ฮะ
เป็นอาทิตย์แล้ว
เอาละแล้วทำไมคุณครูไม่ทานข้าวมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะครับ
อ๋อหากินไม่ได้ครับ อ๋อไม่ได้ผมผมถือศีลกินเจครับ
อ๋อ
ประจำครับผม
อ๋อ นี่นะครับเป็นการถือศีลทำบุญเนี่ยแต่รีบๆหน่อยนะครับเด็กกับผมจะรอนะครับ
การกินข้าว ขอโทษทีไม่ฮะการกินข้าวมากๆเลยครับมันจะดีต่อผมนะให้พลังงานนะครับวันนี้มีพลังงานตอนเด็กนะกินแล้วได้สิ่งดีๆด้วยนะครับ
หยุดครับ โอ้นักเรียนที่เคารพทีละคนไม่ได้เหรอครับ
คุณพิทักษ์ครับ แล้วทำไมคุณครูยังไม่มาอีกล่ะครับ
ก็นี่ไงครับคุณครูกำลังจะมาบอกว่าคุณครูคนใหม่ที่มาสอนแทนเนี่ยเขามาแล้ว
แล้วทำไมยังไม่เห็นเข้ามาอีกล่ะคะ
นั่นน่ะสิ
ใช่
นี่ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ไม่เป็นไร สอนช้าครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้คุณครูเขา สอนเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงทดแทนดีไหม
ดีค่ะ
งั้นขอเชิญคุณครูสมชายได้แล้วครับ อ่ะคุณครู
นักเรียน ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู คุณครูสมชายมาแล้วเดี๋ยวครูขอตัวก่อนแล้วกันนะ
สวัสดีทุกคนโอ้โหไม่ใช่ครับเออผมชายครับเออเออเออ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับเออดีใจที่ได้มาสอนนะครับแทนอาจารย์ท่านนะครับวันนี้ ครูจะมาสอนวิชาพุทธศาสนา
พุทธศาสนา
ครับ
ครูครูมันมุก
ครับมันไม่ใช่แล้วนะครับ ครูสอนผิดวิชาแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่เราเรียนการแสดงนะคะไม่ใช่พระพุทธศาสนา
ใช่ แอนพูดถูกฉันว่า
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เออการแสดงคือดารา ดารา คือการแสดง ถูกต้องครับถูกต้องครับถ้าพูดถึงดารา มีใครรู้จักดาราบ้างเอ่ยหรือไม่มีใครรู้เลย
พวกเรารู้จักกันดีค่ะ
อะไรจ๊ะ
ใบเตยอาสยามค่ะ
โอ้โหชื่อดัง
เพราะหนูต้นเสมอหูค่ะ
อืมแต่คุณล่ะครับ
ตุ๊กกี้ค่ะ
ตุ๊กกี้โอ้โหดาราตลกขวัญใจผมเลยนะครับถูกต้องครับ
งั้นก็หม่ำจกมก
โอ้ยหม่ำจกมก
อยู่สังกัดเดียวเวิร์คพอยต์
โอ้โห แล้วคุณเลยครับ
โอปอสิคะ
โอปอซะด้วยสุดยอดแล้วคุณเลยครับผม
โอ๊ยครูคะพวกเราอ่ะรู้จักดีค่ะดาราไม่ต้องถามให้มัน innocent มาก
ที่มาที่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ให้เงินมาครบ ห้าพัน บาทแล้วเหรอคะ
ไม่หรอกครับ
อ้าวแล้วหนูสองคนจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเรียนกันล่ะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณสองคนครับ กำลังทำอะไรกันครับ
เรากำลังเอาของที่มีค่ามาแทนเงิน ห้าพัน บาทครับ
โอ้ โหเยอะมากเลยนะคะเนี่ยโอ้แต่ว่าของเล่นพวกนี้มันใช้แทนเงินสดไม่ได้หรอกนะคะ
แต่ของเล่นพวกนี้เราซื้อมาแพงมากเลยนะครับ รวมแล้วก็หลายพันบาทเลยนะครับ
โอ้ เหรอคะ แต่ว่ามันใช้แทนเงินสดไม่ได้นะคะที่นี่เขาใช้กันแต่เงินสดแล้วแล้วแล้วครูก็ไม่รู้ว่าจะเอาของเล่นพวกนี้ไปทำอะไรด้วย
ก็เอาไปขายสิครับ
โอ้โหของเล่นพวกนี้มันขายไม่ได้ราคาหรอกครับ อ่าถ้าจะมาสมัครต้องเอาเงินสดมานะครับผมถึงจะสมัครได้ อ่า รบกวนเอาของเล่นเนี้ยกลับไปก่อนนะครับ
อืมค่ะ นะคะ
เอาเงินสดมาขายนะครับ
นี่มันลูกเต้าเหล่าใครกันนะคะครูชัด
โอ้โห คิดได้เอาของเล่นมาสมัครเรียนครับ
อืมนี่มันลูกเต้าเหล่าใครกันนะคะครูชัด
อืม ก็นั่นแหละสิครับแต่ผมให้คนสืบดูแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเป็นเด็กแถวนี้แหละครับ
นี่แต่ว่าท่าทางจะชอบที่นี่มากเลยนะคะเมื่อกี้เขาใส่เสื้อบ้านสร้างดาวกันด้วยนะ
นั่นเลยสิครับ น่าจะแอบมาซื้อนะ
ก็ต้องเป็นโอปอสิคะ
เยี่ยมเลยครับ
เธอนี่แหละ
ครับผม
โอ๊ยครูคะ พวกเรารู้จักค่ะดาราไม่ต้องถามอะไรให้มัน innocent มากเรามาเรียนการแสดงนะคะไม่ใช่วิชาความรู้รอบตัว
เธอ ต้องถูกลงโทษ ขัดคำสั่งครูไม่ใช่ไปเถียงครูอย่างนี้
คุณพูดแค่นี้ฉันต้องถูกลงโทษด้วยเหรอคะ
ใช่ วันนี้คุณจะสอนการแสดง ให้นักเรียนทุกคน ตำหนิ คุณ ขอเชิญหน้าห้องครับ
ทำไมครูโหดขนาดนี้ แกแก
ชื่ออะไรครับ
แอนค่ะ
<laughs> แอน ครูจะให้เพื่อนๆทุกคน เล่นการแสดงกับแอน โดยการตำหนิ พูดอะไรก็ได้ ตำหนิอะไรก็ได้ แต่ไม่เกี่ยวกับความรุนแรงความโกรธ ข้าฆาตความกระหายทุกคนทำได้ไหม
ได้
ได้ พร้อมรับหรือยัง
ค่ะ
พร้อมไหม
ผมพร้อมค่ะ
เชิญจ้า
นางโง่
ไม่ใช่ ต้องออกมาจาก inner พูดดังๆออกมาจากความรู้สึก
ค่ะ
นิด
นางโง่
เฮีย คนต่อไปครับ
อยากเด่นนักเหรอ
ยังไงล่ะ คนต่อไปเลยครับ
ไกลเนี่ยก็ไปขายข้าวแกง
คนต่อไปเลยเชิญเลยจ้า
แต่แกมันทั้งรั้นทั้งดื้อแค่เนี้ยชัดพอไหม
โอ้โห inner นี่สุดยอด ภูมิใจภูมิใจเชิญเชิญ
โง่แล้วเสือกคนฉลาด
ลึก
แบบเนี้ย เขาเรียกปลาหมอตายเพราะปาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนาะ อ๋อครูอ๋อครูครู พูดดังๆชัดๆเน้นๆเลย
แบบเนี้ยเขาเรียกปลาหมอตายเพราะปาก
อ่ามาแล้ว
เธอจะไปไหนอ่ะ
เธอจะไปไหนอ่ะนี่วิชาเรียนของครูนะกลับเข้าแถวเลย ยังไงนักเรียน ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับตบมือสิครับตบมือสิครับตบมือสิครับตบมือนะครับ เออตบมือหน่อย
เสียงอะไรวะ โอ้ยใครมาทำคุณแบบนี้ครับเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย คนบ้าค่ะคุณ โอ๊ยคนบ้ามันจับฉันเอาไว้อะ ก็ผู้ชายเสื้อดำที่ขึ้นไปข้างบนอะมันจับฉันเอาไว้
ไม่มีนะครับมีแต่คุณครูที่มาสอนการแสดงแทนคุณครูดาวนะครับ
ก็ฉันนั่นแหละค่ะมาแทนคุณครูดาวแต่ผู้ชายเสื้อสีดำที่ขึ้นไปข้างบนนั่นคือคนบ้าค่ะคุณ
คนบ้าสิ ชัดเลย มาหลอกกินข้าวด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาให้ครับ
ค่ะ
ถ้า นักเรียนทุกคนวิชาต่อไป หลังจากการหัวเราะการเศร้าแล้วจะมีวิชาการต่อสู้ ครูสมชายจะสอนนักเรียนทุกคนในด้านการศิลปะการต่อสู้ในด้านภาพยนตร์นะครับ <laughs> ครูเคยผ่านการเป็นนักพากย์หนังกลางแปลงมาแล้ว ใครสนใจบ้าง ในการต่อสู้ ขอเชิญคุณเลยครับนักเรียนท่านวิชาต่อไปนี้คือการต่อสู้ในแบบฉบับภาพยนตร์หรือในละครทั่วไป ใครสนใจ โปรดตบมือหน่อยครับ เราเจอผู้โชคดีแล้วเชิญครับน้องเสื้อแดงดำเชิญข้างหน้าเลยครับ เชิญครับเชิญครับ อ่าตบมือครับ อ่าวิชาที่ครูจะสอนนี่คือการตบครับการตบ ตบยังไงไม่ให้โดนนะครับคือตบแบบนี้ครับ โอ้โห เป็นไงครับ
โอ้ยนี่ครูมาตบผมจริงทำไมเนี่ย
ครูสอนน่ะช่วยไม่ได้ไม่หลบเอง อ้าว ไม่หลบเองช่วยไม่ได้ครับ ไปเข้าที่ก่อนเข้าที่ก่อนไปอ่าเดี๋ยวครูจะสอนช่วงต่อไปนะอ่านักเรียนฟังทางนี้เร็ว สอนช่วงต่อไปนะให้ทุกคนจับคู่กันแล้วก็ทำแบบที่ครูตบกันอย่างนี้ ตบระวังนะครับระวังโดนกันนะเห็นไหมน้องเขาไม่ระมัดระวังเลยโดนครูตบเห็นไหมครับตบเลยครับตบเลยครับเออ นั่นแหละโอ้โห
แกไม่หลบอ่ะ
เป็นไงครับเจ็บไหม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 ครับเห็นไหมเนี่ยการแสดงมันต้องแบบนี้ต้องระมัดระวังตัวเองด้วย
แกไม่หลบเอง
เอาตบนะครับ
บังตายเลย
อ่าต่อต่อไปต่อไป
แกไม่หลบเอง
ครับครับโอ้ย
ตั้งใจอ่ะ
ว่านักเรียนอ่ะโง่ จบไม่ทัน สอนแล้วไม่จำอยากโง่เอง
ครูครับ พวกเราไม่เคยเรียนมาก่อนเลยนะครับโอ้ย ครูแล้วครูสอนพวกเราไม่รู้เรื่องจริงนะครับ
มีมีเรื่องไหนเยอะไหม
โอ้ย ครู
แต่ว่าเราไม่เข้าใจอ่ะเราก็ต้องทำให้ถูก
ใช่ค่ะยิ่งทำยิ่งตกกันจริงอย่างนี้มันไม่ถูกนะคะ ใช่เกดว่าครูต้องสอนผิดวิธีแน่ๆเลยครูสอนเป็นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหนี่ครับเป็นครับพวกคุณไม่เป็นกัน ผมสอนมา วิธีผมมันใช้มาเยอะแล้ว ไม่เชื่อไป
คุณเนี่ยสอนผิด นักเรียน คนคนนี้ไม่ใช่ครูจริงๆหรอก
อ้าว
อ้าวแล้วเขาไม่ใช่อะ
ใครอะ เขาไม่ใช่ครับ
ไม่อะเป็นคนบ้า
คนบ้า ตายแล้ว
แล้วเราเรียกคนบ้า
เอา วันนี้ผมต้องขอโทษนะครับที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เอาละค่ะเอาละค่ะครูชัดรับผิดชอบก็ดีแล้วนะคะ เอ่อทุกคนคะต่อไปนะคะจะต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก นะคะ นะคะ เอาละค่ะทุกคนค่ะก่อนจะไปหาหมอกันเถอะค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้ตำรวจมาจัดการแล้วกันนะเราไปหาหมอกันนะ ไปไปไป
เกตผมมารับกลับบ้าน
คุณจะมาทำไมอีกเนี่ยฉันจะไปโรงพยาบาลกับเพื่อน
เกตหน้าคุณเป็นอะไรแดงๆอ่ะ มีเลือดด้วยเกต
มันเรื่องของฉันคุณไม่เกี่ยว
เกี่ยวสิครับก็ผมเป็นห่วงคุณนะ
อ๋อเป็นห่วงเหรอคะเป็นห่วงงั้นก็ไปด้วยกันเลย
ได้ได้ครับ
ไม่ดีมั้งคะคุณครู หนูรู้สึกว่ามัน เกะ กะอะค่ะ ไปกันเถอะค่ะครู
เกต
ค่ะ